นี่ตัวนี้รีวิวของเล่นวิทยาศาสตร์เนี่ยตัวเนี้ยมักจะเห็นในหนังฝรั่งใช่ไหมว่าเด็กลูกฝรั่งเล่นกัน
อืม อืมกล้องดูดาว
อ่าก็คือกล้องดูดาวแต่นี้ใช้เป็นกล้องส่องทางไกลก็ได้
ว้าว อืม
ก็คือจะมีเลนส์มาให้ทั้งหมดสามตัวนี่ก็จะเป็นเลนส์ใกล้ตาจะมีสามตัว
อืม อ่า
มี ยี่สิบเอ็กซ์ สามสิบ เอ็กซ์ แล้วก็ สี่สิบ เอ็กซ์อ่าแล้วก็ตัวนี้
อ่า
ตัวเลนส์วัตถุนี้สามารถที่จะ
ปรับปรับปรับ
อ่าหมุนไปหมุนมาได้นี่มันก็เลื่อนออกมา
อ่าเหมือนของจริงเลยเนาะ
อ่ะมันคือของจริงมันคือของจริงสามารถเล่นได้แล้วก็มีกล้องตัวเล็กให้นี่เป็นกล้องส่องทางไกลอ่าเวลาไปไปป่านี่ก็ส่องตัวนี้ได้ตัวนี้เอ็นไปเอ็น้มาหมุนไปหมุนมาโยกขึ้นโยกลงอ่า
มันคือของจริงโอ้ อ่าสองกล้องสองกล้อง โอ ว้าว
แล้วก็ตัวนี้นะจะมีพิเศษให้อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่น้องเขาปรับดูดาวได้แล้วเขาก็จะมีไอ้ตัวนี้เข้ามาให้
อืม
ตัวนี้เข้ามาให้ก็คือสามารถที่จะเอามือถือวางไว้อย่างนี้อ่าแล้วก็ถ่ายรูปแกะเอามาเอามาโชว์กันได้ว่าเราสามารถจูนหาดวงจันทร์เจอแล้วอ่า
อ่า เออ เอ๊ะ <laughs>
นี่อ่ะ
น่าเล่นอ่ะ
วัสดุโอเควัสดุโอเคบอกเลยก็คือมีการปรับได้หลายจอยมากนี่ตามนี้เลยนี่โอ้โหเพียบเลย
อืม ว้าว
เออ